อะนะ
เยอะยาย
น่ะบินไปบินมา
ตรงไอ้นั่นนะไอ้ต้นไผ่นะเห็นชัดมาก
ใช่ดิแล้วมันเกาะทุกกิ่งเลยเห็นไหม
ใช่ยาย
เกาะจนอ่อมไปแล้ว
ทุกขอนเลยอะ
มันไม่ใช่เกาะสายไฟนะ แต่เกาะกิ่งไผ่ มันก็ฉลาดดีน่ะลองน่ะ ลองลองเขานี่แหละ
อ๋อใช่ยาย
ลองแจ๊กแจ๊กแจ๊ก เห็นเรามองก็เลยบินให้ดู
<laughs> สงสาร
ใช่ เห็นเราคอยดูบินให้ดู
โชว์ปีกโชว์ปีก
ดูดิ
นี่ไงที่รักที่เสาไฟเนี่ยสายไฟเนี่ยสามตัวน่ะ
กิ่งไหม กิ่งไหม ออกหมดละเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาแล้วนั่นน่ะ เย็นแล้วกลับมานอนกันแล้วหาที่นอนกันแล้ว
อืม มือไม่นิ่งเลย
น่ะ เย็นแล้วอ่ะ
หัวส้ม คอเหลือง ปีกเขียว โอ้ย
นั่นน่ะมันลงนอนแถวนั้นนะ
ใช
แถวตรงไผ่น่ะ
่ ใช่ยาย
ลงป่านั้นน่ะเป็นสวนก็ละมั้ง
ไม่มีใครอยู่
เป็นสวนก็
สงสัยต้องหากล้องส่องนกมาดูนกแล้วมั้ง
ไอ้
แค่นี้ก่อนนะ
ไอ้